คลิปนี้เป็นการโต้แย้งกรมการปกครองเรื่องพระราชบัญญัติฮัจญ์จริงๆปัญหาเรื่องความไม่เท่าเทียมของกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้น ภาครัฐควรจะหาทางแก้ไข หรือยกเลิกไป แต่กลับหาทางบ่ายเบี่ยงแก้ตัวแทนตลอดเวลา มันทำให้สงสัยว่าตกลงว่าจงใจจะเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นอิสลามตามที่คนเขาสงสัยกันใช่ไหมคะ มีพาดหัวข่าวดังนี้ค่ะ ข่าวปลอม ร่างพระราชบัญญัติกิจการฮัจญ์มีผลให้อิสลามเข้าควบคุมกรมการปกครองและมหาดไทย เผยแพร่เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2564 จากการเผยแพร่ข่าวสารทางออนไลน์ว่าการย้ายพระราชบัญญัติฮัจญ์จากกรมการศาสนามากรมการปกครอง จะทำให้อิสลามควบคุมตำบล อำเภอ จังหวัด กรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทย กองส่งเสริมกิจการฮัจญ์ออกมาชี้แจงว่าเป็นข่าวปลอมค่ะ ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้และดิฉันได้โต้แย้งไปทีละประเด็น คำชี้แจงจากกองกิจการฮัจญ์นะคะ ทางกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทยได้ชี้แจงว่า พระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2559 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2559 และใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศ โดยบัญญัติให้กรมการปกครองเป็นสำนักเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย และให้โอนบรรดากิจการอำนาจหน้าที่ทรัพย์สินงบประมาณ สิทธิหนี้ และภาระผูกพันของกรมการศาสนาเฉพาะกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์ไปเป็นของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่มีราชการส่วนภูมิภาคสามารถใกล้ชิดกับประชาชนในทุกพื้นที่ และสำหรับประเด็นการกำหนดอัตราโทษจะใช้บังคับแก่ผู้ประกอบกิจการฮัจญ์ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ รวมทั้งระเบียบข้อบังคับเงื่อนไขหรือมาตรการใดๆของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยที่ออกประกาศกำหนด พระราชบัญญัติการบริหารกิจการศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 ได้กำหนดกลไกในการบริหารกิจการศาสนาอิสลามให้มีองค์กรหลัก 3 องค์กรคือ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด รวมทั้งให้มีสำนักงานและมัสยิดที่จดทะเบียนแล้วเป็นนิติบุคคล โดยกำหนดให้จังหวัดที่มีมัสยิดจำนวน 3 มัสยิดขึ้นไป สามารถมีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เพื่อบริหารกิจการศาสนาอิสลามภายในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของตนได้ และได้กำหนดให้ผู้นำศาสนาอิสลามมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและเสนอความเห็นต่อหน่วยงานราชการ โดยมิได้มีอำนาจในการสั่งการควบคุม หรือบังคับบัญชาแต่อย่างใด คำโต้แย้งของดิฉันนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าคำชี้แจงหรือคะ เมื่อพระราชบัญญัติฮัจญ์มีกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์เป็นผู้ทำงาน มันก็ต้องย้ายเฉพาะกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์อยู่แล้ว คำถามคือย้ายไปทำไม ถ้าไม่มีนัยยะแอบแฝง โดยการตีเนียนว่าตนเองมาอยู่กรมการปกครองแล้วนะ สามารถเบ่งได้ ในเมื่อตัวบทกฎหมายของฮัจญ์นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เปลี่ยนเพียงหัวสังกัดเท่านั้น อำนาจของกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์ที่อยู่ภายใต้กรมการศาสนากับกรมการปกครอง มันก็เหมือนเดิมทุกอย่าง สามารถไปเอาผิดกับบริษัทที่จัดทัวร์ฮัจญ์ได้ทุกอย่างทุกเรื่องเช่นกัน นอกจากว่าอยากใช้อำนาจปกครองเพื่อศาสนาอิสลาม เพื่อทำให้ตนเหนือกว่าทุกศาสนาในประเทศไทย โดยเฉพาะศาสนาพุทธที่เป็นศาสนาเจ้าบ้าน แล้วศาสนาอิสลามวิเศษกว่าศาสนาพุทธตรงไหน ทำไมต้องมีกฎหมายพิเศษด้วย ทั้งที่พุทธศาสนาเป็นศาสนาของเจ้าบ้านแท้ๆ แต่ตัวเองอยากมาอยู่มหาดไทยเพื่อต้องการอวดศักดาว่าข้าเหนือกว่าใครๆในแผ่นดินนี้เท่านั้นเอง จริงๆควรจะเลิกแถได้แล้ว แต่ถ้ามาดูจากผังการจัดองค์กรศาสนาอิสลาม จะเห็นว่า แม้กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจะอยู่ภายใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ตาม แต่อำนาจการสั่งการของรัฐมนตรีทั้งสองกระทรวงไม่มีเลย เพราะกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการกิจการศาสนาอิสลาม มันไม่ใช่เรื่องการปกครองประเทศ มันไม่ใช่เรื่องการปกครองแผ่นดิน ดังนั้นสองกระทรวงนี้จึงทำได้เพียงเป็นเสมียนให้กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเท่านั้นเอง เขาสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำตาม เพราะถือว่า กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย หรือจุฬาราชมนตรี เขาทำตามอำนาจหน้าที่ เป็นที่ปรึกษาด้านศาสนาอิสลามตามพระราชบัญญัติ บริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 นอกจากนั้นอำนาจหน้าที่ของผู้นำศาสนาที่กำหนดไว้ในกฎหมายฉบับนี้ ก็ทำให้พวกเขาอยู่เหนือฝ่ายปกครองไปโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือส่วนท้องถิ่น เพราะเป็นอำนาจหน้าที่ตามศาสนา ที่ฝ่ายปกครองเนี่ยจะต้องรับฟังพวกเขาเท่านั้นเข้าใจไหมคะพี่น้องทั้งหลาย กรมการปกครองยังชี้แจงต่อไปว่า ดังที่ปรากฏในมาตรา 8 ที่กำหนดให้จุฬาราชมนตรีมีอำนาจหน้าที่ให้คำปรึกษาและเสนอความเห็นต่อทางราชการเกี่ยวกับกิจการศาสนาอิสลาม มาตรา 18 ที่กำหนดให้คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยมีอำนาจหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ และมาตรา 26 ที่กำหนดให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ให้คำปรึกษาและเสนอความเห็นเกี่ยวกับศาสนาอิสลามต่อผู้ว่าราชการจังหวัด คำโต้แย้งของดิฉันค่ะ มาตรา 8 จะทำให้จุฬาราชมนตรีอยู่เหนือส่วนราชการทุกส่วน เพราะเมื่อเป็นผู้นำศาสนาอิสลามทุกหน่วยงานก็ต้องฟังความเห็นเรื่องศาสนาอิสลามจากจุฬาราชมนตรีที่ถือว่าเป็นผู้ที่ทรงภูมิรู้ที่สุดในเรื่องศาสนาอิสลาม เช่นเดียวกันกับมาตรา 18 ของกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่อยู่เหนือกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการ และมาตรา 26 ของกรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัดที่อยู่เหนือผู้ว่าราชการจังหวัด เหตุผลเพราะเป็นเรื่องของศาสนาอิสลาม ฝ่ายปกครองจะไปรู้มากกว่าเขาได้ยังไง ดังนั้นก็ต้องฟังทุกอย่างที่เขาบอกมา เขาบอกไปซ้ายก็ต้องไปซ้าย เขาบอกไปขวาก็ต้องไปขวา เขาบอกอันนี้ใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะเขาอ้างหลักศาสนาตามอำนาจหน้าที่ของเขาตามพรบศาสนาฉบับนี้ แต่ดันไปสังกัดอยู่กระทรวงมหาดไทยภายใต้กรมการปกครอง ซึ่งเป็นหน่วยงานการปกครองประเทศ ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจกับกฎหมายลับลวงพรางทุกมาตราให้ดี ให้เข้าใจจะเห็นว่าทุกมาตราล้วนซ่อนเจตนาของกฎหมายเอาไว้ว่าเขากำลังควบคุมการปกครองอยู่ มันไม่ใช่ข่าวปลอม แต่มันคือความจริงที่ภาครัฐออกมาปกป้องอิสลามอย่างออกนอกหน้าทุกครั้ง การกระทำแบบนี้ต่างจากพ่อแม่รังแกฉันนะคะ แถมกรมการปกครองกล่าวต่อไปด้วยนะคะว่า ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดิฉันขอเล่าแถมอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์ย้ายมาอยู่กรมการปกครอง ก็ได้อวดเบ่งว่าตนเองอยู่ฝ่ายปกครอง เมื่อเกรงว่าคนอื่นๆจะมาเผยแพร่ข้อมูลเรื่องพระราชบัญญัติอิสลาม ก็ใช้อำนาจว่าตนอยู่ฝ่ายปกครองออกหนังสือคุกคาม เช่นที่ออกหนังสือไปที่หน่วยงานท้องถิ่นให้ติดตามดูความเคลื่อนไหวของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเมื่อเดือนตุลาคม และพฤศจิกายน 2564 ฝ่ายท้องถิ่นเมื่อเห็นมีหนังสือออกจากส่วนกลางก็กุลีกุจอรีบจัดให้ชุดใหญ่ด้วยความเขลาเบาปัญญา คนเหล่านี้ไม่ได้ดูในรายละเอียดหรอกว่ากองส่งเสริมศาสนาอิสลามในกรมการปกครองเป็นเพียงกองหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการสั่งงานด้านการปกครอง แล้วยังจะบอกว่าตนเองไม่มีเจตนาจะควบคุมหน่วยราชการปกครองทุกภาคส่วนอย่างนั้นหรือ จากการที่กรมการปกครองออกหนังสือฉบับนั้นมาทำให้ดิฉันไปฟ้องอธิบดีกรมการปกครองและผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจการฮัจญ์ที่ศาลปกครอง ต่อมาก็ได้ไปพูดคุยเรื่องพระราชบัญญัติอิสลามที่มหาดไทย ทางนั้นก็เล่าว่าปัญหาบริษัททัวร์โกงค่าทัวร์พี่น้องมุสลิมและอะไรอีกมากมาย ซึ่งจริงๆไอ้ กฎหมายฉบับนี้มัน มีข้อบังคับอยู่แล้วว่าไอ้กรมการศาสนาเนี่ย มันก็สามารถจะจัดการในบริษัททัวร์ที่โกงพี่น้องมุสลิมได้ แต่ ย้ายมากระทรวงมหาดไทยภายใต้ กรมการปกครอง พวกเราไม่เคยมีใครต้องการจะเป็นปฏิปักษ์กับภาครัฐ ภาครัฐก็เหมือนพ่อแม่ ที่ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศ แต่การที่กรมการปกครองออกมา พูดเช่นนี้มันคือพ่อแม่รังแกฉันนะคะ และสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาก็ขอยืนยันเจตนาเดิมที่เราก่อตั้งสมาคมขึ้นมา เราเกิดขึ้นเพราะความไม่เป็นธรรมในสังคม เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงวิดีทัศน์เพลงชาติ เพลงชาติไทยเวอร์ชั่นใหม่ที่ไร้สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาและไร้ซึ่งสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์โดยสิ้นเชิง แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของสถาบันชาติและความอ่อนแอของสถาบันพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินนี้แม้จะมีประชากรถึง 95% ที่อ้างว่านับถือพระพุทธศาสนาแต่กลับขาดความเข้าใจในรากเหง้าของตนเอง ปล่อยให้ต่างศาสนาครอบงำความคิดอ่านและเป็นผู้ชี้นำสังคมตนเอง สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกละเลย ไม่มีการกล่าวถึงในวิดีทัศน์เพลงชาติเวอร์ชั่นใหม่นั้นเลย พวกเราชาวพุทธที่เป็นฆราวาสและเป็นส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนาคือพุทธบริษัทสี่จึงได้รวมตัวกันจัดตั้งสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการทำงาน 16 ข้อ จากนั้นก็ได้ทำเรื่องร้องเรียนไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน และได้มีการประชุมร่วมกับผู้รับผิดชอบคือสำนักงานส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติและสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเวลาถึง 2 เดือน รวม 4 ครั้ง จึงได้สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์กลับคืนมา เรื่องต่างๆที่เรากระทำอยู่ในเวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่การสร้างความแตกแยก แต่มันเป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมคืนสู่สังคม ทุกศาสนานะคะ ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธเท่านั้น ขอให้ทุกท่านทุกภาคส่วนของรัฐเข้าใจด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ